หนูบอกน้องทำไมนะคะ
นั่งไกลไกล
ให้นั่งไกลๆเหรอคะเพราะว่าดาราทำอะไรอยู่คะ
ใช่ค่ะ แต่เราทาเกา
ทากาว แต่เมื่อกี้หนูบอกมาม่าว่าหนูทำงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พูดทำงานชัดๆได้ไหมคะ
ทำงาน
ทำงาน โอ้โห
สวย มาใส่แบบค่ะ
ให้มาม่าช่วยแปะนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ยังเป็นไม่เป็น
โอ้ อันนี้ดาราทำให้ใครคะ
จะทำให้ดานา
เอ้า ทำให้มาม่าไม่ใช่เหรอลูก
เออ
ดารา อันนี้หนูทำให้มาม่าไม่ใช่เหรอคะ
ทำให้อายา
อ๋อทำให้อาย่าโอเคได้ลูก สวยมาก
เอ้ ไม่ได้ไม่
เสร็จหรือยังคะ
ยังไม่เสร็จ อายาอายา ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย อายา
น้องอยากเล่นนะลูก
ดาดาอายาอายาอายาให้ดา
ไม่เป็นไรหนูก็ทำใหม่ลูก หนูก็ทาใหม่ลูก
อายา ไม่ตาไกลไกล
นั่งไกลๆบอกอายานั่งไกล
นั่งไกล
ๆอายาไม่หยิบลูกไม่หยิบค่ะ อายาไม่หยิบไม่หยิบ ไม่เอาไม่เอา เจเจอุตส่าห์ทำงานศิลปะให้มามา
I want to watch Peppa Pig. Yes, I know.
พูดอีกทีดิอายะ
Yes, I know.
Yes I know ดาราหนูพูดภาษาไทยดิ ดาราจะดูเลยนะ
Do dinosaur, do car, do dinosaur car. ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ดูผักกระจก
ดูพออะไรนะ
ไม่ดู dinosaur truck.
ภาษาไทยพูดว่าไงคะ
ไม่เอา ดู Bumblebee ดู dinosaur truck.
ไม่ตีนะอ่ะเจเจไม่ตีกันนะคะ
ดู Bumblebee.
เออเบาๆลูกเบาๆตกลงเดี๋ยวนะเมื่อกี้หมาม้าตั้งเวลาเอาไว้แล้วเดี๋ยวถ้านาฬิกามันปิ๊บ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 เราจะเปลี่ยนจาก Peppa Pig เป็น
Dinosaur truck.
ไดโนเสาร์อะไรคะรถไดโนเสาร์
รถไดโนเสาร์เพราะว่าจะชอบรถไดโนเสาร์
เหรออายะหนูชอบรถไดโนเสาร์ไหมคะ อายะชอบไหมคะหรือหนูจะดู Peppa Pig คะ
ดู Bumblebee ค่ะ
เหรองั้นเดี๋ยวมาม่าจะลองดูนะคะว่าถ้านาฬิกาปลุกมันปิ๊บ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 แล้วมาม่าจะให้ใครดูอะไรโอเค ให้มาม่าคิดก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อายะให้มาม่าคิดก่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การที่เด็กที่เกิดและโตในต่างประเทศเนี่ย แต่ว่าพี่น้องคุยกันเป็นภาษาไทยก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สามารถทำได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เพียงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้อง remind เขาหรือว่าเตือนสติเขานิดนึงว่า คุยกับน้องหรือว่าคุยกับพี่เป็นภาษาไทยนะลูกเวลาอยู่บ้าน ก็แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นธรรมชาติของเด็กที่เกิดและโตในต่างประเทศนะคะ เขาจะคุยกับพี่น้องกันเองเป็นภาษาของประเทศนั้นๆค่ะ อย่างเฟอร์มีเพื่อนนะคะที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเยอรมัน คนโตเนี่ยพูดญี่ปุ่นได้ค่ะ แล้วก็พออ่านภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆได้ พอเป็นน้องคนที่2เนี่ย เริ่มภาษาญี่ปุ่นเริ่มจะไม่ค่อยได้แล้ว แต่ยังพอพูดได้กับคุณแม่นะคะ แต่ว่าพอมาน้องคนที่3เนี่ยพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เลย ฉะนั้นพี่น้อง3คนเนี่ยเขาก็จะสื่อสารกันเป็นภาษาเยอรมันค่ะ ฉะนั้นหากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เมืองไทยแล้วอยากให้ลูกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ ก็ลองดูนะคะ บอกให้พวกเขา2คนหรือว่าพวกเขาพี่น้องเนี่ยคุยกันในบ้านเป็นภาษาอังกฤษบ้างค่ะ ส่วนน้องดารากับอายะนะคะ ตอนนี้อายะเริ่มพูดได้แล้ว ปกติดาราก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษกับน้องค่ะ เพียงแต่ว่าเฟอร์ก็คอยเตือนเขาเหมือนกันค่ะว่าอะดาราอยู่บ้านนะจำได้ไหมพูดกับน้องภาษาไทยนะคะ เขาก็จะสวิชกลับมาเป็นภาษาไทยค่ะ แต่เดี๋ยวพอเผลอก็กลับไปเป็นภาษาอังกฤษอีกเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เด็กก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าวิธีนี้หรือว่าเทคนิคนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ